ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อ
โอ้โหฮะมีไม้ขวดสวยๆด้วยฮะนะไม้ขวด ที่เป็นไม้ฟาแลนนอปซิสนะฮะก็เป็นกล้วยไม้ ที่เพาะเนื้อเยื่อกันนะเป็นลูกผสมฮะเป็นลูกผสมเนี่ยฮะ นี่ ฟาแลนนอปซิสรหัส CNA 16 ฟาแลนแฟนซีนะก็เป็นฟาแลนชมพู เข้มนะ คู่แบบผสมกับชมพูลายจุดนะ เนี่ย สวยๆงามๆฮะเนี่ย ถ้าขายแยกเป็นต้นละ 40 ขวดละ40ต้นนะมีขวดละ40ต้น ขายขวดละ นะขวดละ350 บาทนะปกติจะให้ขาย ขวดละ800นะแต่ลุงมาขาย350นะ นี่ฮะ แต่ละขวดมี40ต้นนะเนี่ย สวยๆงามๆเป็นแบบแฟนซีนะฮะ ชมพูเข้มนะผสมกับ แฟนซีแบบชมพูลายจุดอะนะ สวยๆงามๆฮะนะนี่ ไม้ขวดสนใจก็ทักมาได้ฮะเป็นของ ลุงแซมฮะฝากไว้ที่ร้านคุณกิ๊กเนี่ยนะใครสนใจก็ลองแวะมาดูมีตั้ง หลายขวดฮะเนี่ย10 ขวดฮะมี10 ขวดนะ ก็ลองแวะมาดูกันฮะใครสนใจนะ ไม้สวยๆไม้ พวกนี้จะเป็นไม้ที่เพาะเนื้อเยื่อกันนะ ได้ผสมลูกสวยๆดอกสวยๆ ต้องเลี้ยงเองฮะเนี่ยให้สวยงาม ใครสนใจก็ ลองแวะมาดูหรือว่าลองทักดูฮะ ส่งได้ฮะของพวกนี้นะ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องจิตในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมสวัสดีครับ